พุกแบบนี้ผมหามานานแล้วนะครับ มันตอบโจทย์กับงานก่อสร้างในสถานการณ์ที่เราต้องการเจาะรูเสียบเหล็กฝากเหล็กในปูนนะครับ
แทนที่เราจะเจาะปูนแล้วเสียบเหล็กไปเฉยๆแบบนี้นะครับ เราก็ใช้พุกตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับ พุกตัวนี้เขาเรียกว่าพุกเชื่อมนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ยากนะครับ ตัวพุกเขาจะไม่มีเกลียวหรือว่าหัวน็อตมาเลยนะครับ แต่ว่าจะมีหัวระเบิดตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานก็ให้ใช้ดอกสว่านเจาะลงไปนะครับ ความลึกก็ให้เหลือปลายพุกโผล่ออกมาสักประมาณ1เซนนะครับผมจากนั้นก็ใส่พุกลงไปในรูนะครับ แล้วก็ตอกลงไปได้เลยนะครับ โดยเอาหัวระเบิดลงไปด้านล่างนะครับ เวลาที่เราตอกตรงปลายพุกมันก็จะระเบิดอยู่ในรูแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะแน่นนะครับ จากนั้นก็เชื่อมพุกติดกับชิ้นงานได้เลยนะครับ
เห็นไหมครับว่าพุกเชื่อมแบบนี้มันดีกว่าการที่เราเจาะเหล็กเสียบลงไปในปูนเฉยๆนะครับ มันทำให้งานแน่นขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมพุกตัวนี้เป็นของ SANKO นะครับผมถ้าใครอยากได้ก็ไปหาซื้อได้นะครับในเพจของ SANKO นะครับโอเคครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมบ๊ายบายครับ